เอาไป
เฮ้ย ไอ้เอ้ยเอาไป
ไม่
ไปไหนแหละเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทุกคน ได้ผลจริงๆด้วย
ทำอะไรกันเนี่ยนี่ฉันเองกวิน
ผีออกไปแล้ว
ผีอะไรเมื่อกี้ฉันหลับไปฉันตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นใครอยู่ในห้องอ่ะฉันก็เลยตามมานี่ไง
นี่เหรอคุณไม่รู้ตัวจริงๆเหรอว่าคุณถูกผีส้มจุกเข้าสิงอ่ะ
ตอนนี้ผมปกติแล้วนี่ไง
อย่างงี้ก็แปลว่า ผีอยู่ในห้องพี่กวินนะสิคะ
ไหนดูแซ ที่ว่าจะเชิญผีลงแก้วน่ะ อ้าว หายไปไหนกันหมดอ่ะ เนี่ยน่ะเหรอ เสียงเด็กที่ไหนอ่ะ หนูจ๊ะ เขาหายไปไหนกันหมดเหรอ เล่นต่อไปเล่นต่อไปเถอะนะหนู ไม่กลัวแล้ว สำนึกค่ะ สำนึก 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 สำนึก
เฮ้ยพี่อย่าสั่นดิวะ
เฮ้ย
เราหลบภัยกันอยู่ห้องเนี้ย จนถึงเช้าได้ไหมคะ
เฮ้ยแล้วจะไอ้ผีนี่มันเดินจากห้องนู้นมาห้องนี้เรา
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนอยู่ก่อน นี่มันพี่สมนึกนี่ ทุกคนต้องมีสติอย่างฉันแน่
อย่าเพิ่งเล่น พี่สมนึกนี่เพิ่งมาจากห้องโน้นเหรอคะ แล้วคุณไมล่าล่ะคะ
อ๋อ งั้นก็แปลว่าคุณไมล่าอยู่ในห้องกับผีเหรอ
คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันเผื่อผีจะกลัวแล้วก็จะได้หนีไปไง
จะบ้าเหรอไอติม พวกเราถ้าคุณไมล่าช็อกตายขึ้นมาจะทำยังไงอะคะนี่ทุกคนต้องไปช่วยคุณไมล่านะ
ฝนไม่ไปนะคะ ไม่เอาอ่ะ
นี่ให้สามไปดิสามมันไม่กลัวผีไง
ไม่ได้กลัว แต่ไม่ไป เอางี้ งั้นพวกเราก็ไปกันทั้งหมดเนี่ยแหละ
เขียวหวาน พี่พูดจริงๆนะนี่อย่าไปรบกวนคุณน้ำฟ้าเขาเลยนะนี่ห้องเขาเนี่ยนอนสองคนพี่นอนนี่ก็เบียดเสียดจะเยียดกันจะพออยู่แล้วนะนี่ถ้ากลัวผีจริงแล้วก็ ไปนอนห้องพี่ยามดีกว่า
นอนห้องพี่ ถ้าจะนอนกับพี่นะไปนอนกับผีดีกว่า นี่แค่ไปส่งเฉยๆนะเนี่ยอย่าพูดมากไปเร็วๆเดินเข้าไป
จะรบกวนเขาทำไมไปนอนห้องพี่เธอ
เจอผีวิ่ง
คุณไมล่าครับ
คุณไมล่า
ไมล่า
คุณไมล่า
ไมล่าเป็นไรเปล่าอ่ะ
คุณไมล่าคะคุณไมล่า
คุณไมล่า ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ส้มจุกครับ ปล่อยป้าไมล่าเถอะนะครับ
เรียกพี่ได้ไหม
จ้า ส้มจุกจ้าปล่อยพี่ไมล่าเถอะนะจ๊ะ
ไม่
โอ้ย
เพี้ยนด้วย
งั้น เอามาพูดกันดีๆนะ ส้มจุกอยากได้อะไรอะ ถ้าพวกพี่ทำได้พวกพี่จะทำให้นะ
ก่อนคุยอะ ลุกขึ้นไปก่อนได้ไหม น่ากลัวมากเลยน่ากลัวจริงๆ
หนูอยากเล่น
โอ้ยหนูก็ไปเล่นกับเพื่อนผีของหนูสิ
ไม่เอามีแต่ผีแก่เขาไม่เล่นด้วย
หนูอยากเล่นอะไรล่ะ
ซ่อนหา
อย่าเล่นนะคะ เวลาเขาว่าไว้อะ มันจะหาตอนกลางคืนนะผีจะจับตัวไปอะ
นะ
เล่นไปเถอะนะ ทุกคน
เอางี้ ตอนโอนให้ออกอะพวกเราทุกคนออกดำนะ ส้มจุกครับ งั้นเราจะต้องโอนให้ออกหาคนเป็นนะโอนให้ออกนะส้มจุก
พอแล้วพอแล้ว พอละ
โอเค
วันนี้เอา
วันน้อยออก อุ้ยเอ้ยส้มจุกเป็นเลยอ่ะงั้นพวกพี่ไปแอบก่อนนะส้มจุกหานะปิดตานะ เออ
1
ไป
2 3 4 5 6 7 8
ไม่ว่าความฝันจะไกล